หมอนรองกระดูกปลิ้น แล้วก็เสื่อมด้วยค่ะ วันนี้รู้สึกดี รู้สึกหายปวด ตามที่ตั้งใจมา ที่ตั้งใจมาหาหมอซันคืออยากหายปวด เขาบอกว่ามาหาหมอซันแล้วหายปวดแน่นอน อยากเป็นคนไข้หนึ่งในนั้นค่ะ แล้วมาก็ไม่ผิดหวังค่ะ ก็หายปวด ตึงๆตรงนี้หายหมดเลย รู้สึกดีค่ะ รู้สึกสบายขึ้นค่ะ เชียงใหม่ค่ะ อยากหายปวด อย่างที่เขาแนะนำมา อย่างในคลิปอยากเป็นหนึ่งในในในคนไข้ของหมอซันที่หายปวด มันทรมานค่ะ อยากมาหาหมอให้หมอช่วย หมอซันเป็นหมอเทวดาที่ช่วยให้หายปวดค่ะ ถ้าใครปวดหรือว่าเจ็บเยอะๆ ให้นึกถึงหมอซันได้เลยค่ะ